สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การเดินทางย้อนเวลาสู่ยุคของจักรวรรดิโรมัน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปหนึ่งในอนุสรณ์สถานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก โคลอสเซียม โคลอสเซียมเริ่มก่อสร้างในปีคริสตศักราช เจ็ดสิบ และเสร็จสมบูรณ์ในปีคริสตศักราช แปดสิบ โดยจักรพรรดิเวสปาเซียนและติตัส สิ่งก่อสร้างนี้คือสนามกีฬาขนาดใหญ่ ที่ใช้สำหรับการจัดแสดงการต่อสู้ของกลาดิเอเตอร์ การแสดงทางทะเล และการแข่งขันกีฬาต่างๆ ที่น่าตื่นเต้นและน่าสะพรึงกลัว ลองจินตนาการดูว่าท่านกำลังนั่งอยู่ในสเตเดียม ที่จุคนได้ถึง ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น คน เสียงเชียร์ของฝูงชนดังก้องกังวาน เมื่อกลาดิเอเตอร์ผู้กล้าหาญก้าวเข้าสู่สนาม เพื่อเผชิญหน้ากับสัตว์ร้าย หรือการต่อสู้ที่ไม่รู้จุดจบ แต่โคลอสเซียมไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ของการต่อสู้และการแข่งขันเท่านั้น มันยังเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความมั่นคงของจักรวรรดิโรมัน โครงสร้างที่ซับซ้อนนี้ยังคงยืนหยัดอยู่จนถึงทุกวันนี้เป็นเครื่องเตือนใจถึงความรุ่งโรจน์ในอดีตของโรมัน ท่านรู้หรือไม่ว่าโคลิเซียมไม่ได้เป็นเพียงสถานที่แห่งความบันเทิงเท่านั้น แต่มันยังมีความหมายลึกซึ้ง สะท้อนถึงการเมือง ศาสนา และสังคมของจักรวรรดิโรมันในยุคนั้นด้วย ตัวอย่างเช่น กลาดิเอเตอร์ผู้กล้าหาญที่ต่อสู้ในโคลิเซียมมักจะเป็นทาส นักโทษสงคราม หรือผู้ถูกประณาม อย่างไรก็ตาม การเป็นกลาดิเอเตอร์ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเสมอไป บางครั้งพวกเขาได้รับการยกย่อง และได้รับเกียรติยศมากมาย ถ้าพวกเขาสามารถเอาชนะในการต่อสู้ได้อย่างต่อเนื่อง การแสดงในโคลอสเซียมยังมีอีกหลายรูปแบบ บางครั้งมีการจัดแสดงภาพการต่อสู้ทางทะเล โดยการเติมน้ำเข้าสู่สนามเพื่อจำลองทะเล และปล่อยเรือรบลงไปในสนาม ซึ่งแสดงถึงความสามารถทางวิศวกรรมอันน่าทึ่งของชาวโรมัน เมื่อเรามองดูโคลิเซียมในวันนี้ มันยืนหยัดท้าทายกาลเวลา แม้ส่วนหนึ่งของโครงสร้างจะถูกทำลายลงจากภัยธรรมชาติ และการทำลายของมนุษย์ แต่มันยังคงความยิ่งใหญ่ไว้ได้ โคลอสเซียมไม่ได้เป็นเพียงแค่อนุสรณ์แห่งอดีต แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นและความเป็นอมตะของมนุษยชาติ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ ในยุคกลาง โคลอสเซียมไม่ได้ถูกใช้เป็นสนามกีฬาหรือโรงละครอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย ฟาร์ม และแม้กระทั่งโบสถ์ บางส่วนของมันถูกนำไปใช้เป็นวัสดุก่อสร้างสำหรับอาคารอื่นๆในกรุงโรม วันนี้โคลอสเซียมถูกฟื้นฟูและอนุรักษ์ไว้อย่างดี เป็นหนึ่งในสถานที่ที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ต้องมาเยือนเป็นสถานที่ที่บอกเล่าถึงประวัติศาสตร์อันยาวนาน และเชื่อมโยงกับอดีตอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ การมาเยือนโคลอสเซียมไม่เพียงแต่ทำให้เราได้ชมความงดงามของสถาปัตยกรรม แต่ยังเป็นการเดินทางผ่านประวัติศาสตร์ สัมผัสถึงจิตวิญญาณและความกล้าหาญของผู้คนในยุคที่ผ่านไปแล้ว ขอให้ทุกท่านเก็บเกี่ยวประสบการณ์นี้ไว้ในความทรงจำและอย่าลืมว่าทุกครั้งที่เรามองไปยังโคลอสเซียม เรากำลังมองเห็นเรื่องราวของผู้ที่อยู่อาศัยในช่วงเวลาที่แตกต่างออกไป แต่พวกเขายังมีความหวัง ความฝัน และความพยายามที่จะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เหมือนกับเราๆในทุกวันนี้ แล้วเจอกันกับผม นิก ในคลิปหน้า สวัสดีครับ